สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับ ช่องยายมัย OFFICIAL ครับ โอ้ได้ครับแม่ลำไยรถแหนบได้ครับ ถูกทอนิดนึงครับ เจอทอนิดหนึ่งทอยเสียนิดเดียวครับ ไปแล้วครับรถแม่ลำไยครับเป็นรถแหนบครับลงได้ เดี๋ยว เบิ่งในบอลสิลงบอกกันได้บอลลงได้ผมก็ลงได้ลงบ่ได้ก็ต้องรอลูกลังครับเพิ่นไปเอาลูกลังมาอยู่
ตามจริงถ้าจอดข้างอื่นก็ได้
หมายถึงว่าไม่ได้หรอกครับเพราะว่ารถจอดไหนก็ต้องจอดด้วยกันนั่นแหละเดี๋ยวเขาไปเอาลูกลังมาอยู่ เหลือหลายบ่เมื่อกี้นะ
หลายหลายยังไงปวดเลยถามว่า
นาคูดบ่
เกือบปวด
แอมไรนาคูดไปแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่ามันเป็นดินก็คือว่าดินแข็งเติบเด้ ดินแข็งเติบ
นี่ที่ดาบ
ฮะ เข้ากับที่นาคูดคือกันนี่แหละ
ไปหากินร่วมทาง
ไปที่ละไป <coughs> เดี๋ยวรอลูกล่างครับก่อนจึงเอาลงเดี๋ยวให้ลูกๆมัน นอนอยู่เทิงรถนอนได้อยู่
นอนได้ ไปดับเครื่องเลยเด้
เออดับไปเลยดับไปเลย น้ำมันเกือบหอดขีดแดงแล้ว คนเอาลูกล่างบกไกลครับลูกล่างมาเดี๋ยวโดนไถตามมาแป๊บเดียวเดี๋ยวลงไปไม่ใช่ปัญหาตอนนี้ เที่ยงครับประมาณเที่ยง ข้างล่างแข็งดี นะครับเดี๋ยวรอลูกลังเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์ว่ารถลงไหนด้วยพี่น้อง ช่องยายมัย OFFICIAL เนี่ยพี่น้องครับเพิ่นเอาดินลูกลังมาลงให้แล้วครับพี่น้องครับตอนนี้
อะไรขึ้น
แทบช็อกอีกแล้วนี่งานนี้ ครับรถบัสครับสองคันผมครับอาจารย์นักดนตรีครับ ยังประกล้าศลงเพราะว่าเมื่อกี้นี้ รถสองคันลงไปในนาไทยลงไปครับมีรถของปารัดคันเดียวที่นาสูงครับ เดี๋ยวรอรถไถมาเคลียร์ลง เดินหน้าเลยเดินหน้า
อิมานิ ปังสกุลจีวรานิ ลาปริวารานิ ปฏิคานาโต อัมมาคัง
ตรงมันบวมๆด้วยเนาะเดี๋ยวเคลียร์ตรงบวมๆเอามากี่คันคันเดียวเหรอฮะ
คันเดียวเดี๋ยวดูก่อน
เนาะ เดี๋ยวรอรถไถใช่ไหม
นะ
รอรถไถเนาะ
รอรถไถกันเดี๋ยว กำลังเราเอง
โอ้
กรรมการเอง
โอ้
โอ้ตั้ง3 คัน 120
ถ้าสองคันสวยเลยไม่ต้องพะวงเลยคันเดียวกลัวมันไม่พอให้
ยุบแล้วนั่น
ฮะให้แกเอามาอีกเลยคันหนึ่ง จะได้ชัวร์ ออกสบายสบายไม่ต้องไปพะวงเลยทีนี้ เพราะว่าดูแล้วมันจะบวมจะยุบอยู่
กับของบริวาร
อันนี้มันแห้งอยู่เนาะ
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้า
ขอให้กรรมการนำมาอีกจัก
แต่ปิยชนทั้งหลาย
จาก เพราะว่าจักสองรถเนาะพอดีนะผมว่าสองรถพอดีแหละ
ตลอดกาลนานเทิน
เดี๋ยวรถไถ พี่น้องครับรถไถมาแล้วครับผม เตรียมเคลียร์ครับ เคลียร์ให้มันสี ลาดๆนิดหน่อยแบบมันสั้นโพดครับ สั้น เฮ็ดลาดๆน้อยลงสบายๆเนาะ ต้องไปห่วงเรื่องท้ายเรื่องหน้าครับ เสียหายมากครับ ยากครับเนาะ ซ่อมแซมครับ บ่จำเป็นเฮาก็บ่ค่อยอยาก ที่จะลงเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าภาพเพิ่น ซอยเหลือเฮาได้เฮาก็ให้เพิ่นซอยเหลือเฮาครับ มันมีทั้งแมคโครแหละครับแมคโครก็จอดสแตนบายไว้เรียบร้อยแล้วครับ แมคโครทั้งรถไถทั้ง เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งครับว่าให้เอามาสองคัน ลาดลาดจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ครับขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุภาพธรรมคุณ
แม่พี่น้องสุดยอดดีครับเจ้าภาพใจดีครับ หินคุกเลยครับบัด <coughs> โอ้ยบัดนี้ เอาหินคุกมาให้เลยครับบัดนี้ครับ แย้วเลยบัดนี้ <laughs> เอา กำลังปรับให้อยู่ครับพี่น้องครับ กำลังปรับ ที่รถหกล้อมาดำใส่ผมก็ว่าเป็นรูร่างอยู่ มาได้แท้เป็นหินคุกเลยบัดนี้ ในบอลก็เตรียมรถ สิลงแล้วรถอาจารย์นักดนตรี รอเบิ่งรถในบอลลงครับ สิสะดวก ดีขนาดไหนครับ รถในบอลถอยมาแล้วครับผม รถในบอลถอยมาแล้ว <coughs> โอ้ประเทศไทยยากดีครับลองเบิ่ง ลมบ่ค่อย ลมขึ้นบ่ค่อยดีว่าซั่น แม่นบ่ มันไม่ลงได้สองทางว่าซั่น ห่างห่าง มาเลยมาเลย ดากมาท่านได้ลงดากมาท่านได้ลง มาแล้วมาแล้วไป4 นิ้ว4 นิ้ว5 นิ้ว4 นิ้วกว่าครับเบื้องท้ายครับบัดนี้ครับ พายกับผ่านฉลุยเลยครับผม ผ่านฉลุยแล้ว ผ่านฉลุยครับเอาบัดนี้ปัญญโกสุริโยบันท่าบัดนี้ ปุ่นจอดอยู่ปุ่นครับผม เอาคลิปนี้ฝากไปซ้ำนี้ครับช่องยายไม้ Official ครับขอบคุณที่ติดตามชมคลิปยายไม้ครับ ป๋าโก้สุริโยบันทาแอดมินครับพี่น้องครับฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ